ครับ
ไม่เอาจุ่มแม่ใส่น้ำแม่ใส่
พอแล้วลูกไม่เอาแล้วลูก
น้ำนิ่งเลย
น้ำนิ่งไหลลึกนะ
โอ้ย กินให้คานคอเลย น้ำมัน ขึ้นเพลงอะไรดีวะ
ขันหมากมาแล้ว
คุณบอยขึ้นเพลงสักเพลงหนึ่ง คุณบอย
ด่วน99แม่กอง แอบรักน้องสมุทรสาคร หนุ่มนะเข้าสารนาเกลือ หนุ่มนะเข้าสารนาเกลือ
อ๋อนี่บ้านตุ่มรีสอร์ทเนี่ย
มันตุ่ม อ้าว หนุ่มนะเข้าสารนาเกลือ
บ้านของพี่
ทำนา ทำนาปลูกข้าวเหงื่อ นาเกลือขายเกลือ ตอบกะ อยู่ที่กาฬสินธุ์ โยสมุทรสาคร ตอบกะตอบกะตอบกะ ตอบกะ เอาเหมือนยอมตอบ
ตรงนี้เหรอวัดนี่เหรอ
อ่ะโฮหน่อยโฮหน่อยโฮหน่อย โฮ โฮหมดลูก
ต้นน้ำต้นน้ำโยนไปเลยย่าโยนต้นน้ำไปเลย
ให้ย่าจับอยู่อย่างนั้น
อ่ะโฮไหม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 
ควรอะไรโค้งไปโน่นอีกที
โหน้ำมันฉันรีบพายเถอะ
ใช่เหรอ
อ้าว เสียงดังเลยคนแม่อุไรเสียงดังเนี่ย
โอ้
มีแรงมาเลยเนี่ยมีแรงมาเลยเนี่ย เห็นนักข่าวมีแรงแล้วแหมรอบแหมรอบกันแหมรอบกัน
โอ้ หมดแล้วหมดแล้วพวกนี้ไม่มีเสียงคุยกับลูกค้า ลอยน้ำเนี่ย
มันติดน้ำในนอกหัวไม่อุไรแน่นอน มอ
ที่หน้า
ผ่าน กว่าน้อง กว่าน้อง
เอาล่มพี่เขียนนึง พี่เขียน
ฮะ
ล่มเอาเถอะ
ออกไปตั้งหัวร้านอยู่แล้ว
มาฮ้อนแล้วมาฮ้อนแล้ว
ให้พี่โย
มีแต่หนาวอย่างเดียว
พี่โย
เอาโหหน่อยโหหน่อยโหหน่อยจะถึงบ้านแล้ว
โอ้ มองใหญ่ จะว่ามองใหญ่
บ้าเปล่าวะ
มากลางแดดด้วย
โอ้
ก็ได้เห็นราคาแล้วล่ะ ว่าสีฟ้า
เอ้ย
ท่าไหนท่าไหน
ท่าไหนท่าไหน
ท่าโน้นท่าโน้น
ท่าพระอาทิตย์ป่ะหรือท่าพระจันทร์
ท่าโน้นท่า
เอาโหหน่อยโหหน่อย โอ้
โอ้ย
ท่านี้ดีกว่า เอ๊ะหาท่านี้กว่า
ท่าไหนท่าไหน
แกง
มันแกงกันท่านี้
ท่านี้ท่านี้ท่านี้ลงง่ายท่านี้ลงง่ายเนี่ยเด็ดล็อกเลยล็อกเลยเอาเทียบเนี่ยเทียบด้านเนี้ย อันนู้นแกว่งเอาซ้ายซ้ายซ้ายเนี่ยท่านี้ท่า
เดี๋ยวโย
ข้างหน้าเฉยๆข้างหน้าเฉย
ที่
ข้างหน้าเฉย
คือแกไม่มีอะไรสักอย่างเจ้าว่านะ จะลงเนี่ยมันลงลำบากนะ
เอาได้แล้วดึงมา
หนุ่มๆช่วยดึงหน่อยช่วยดึงหน่อยเร็วช่วยดึงเรือหน่อยเร็วช่วยดึงเรือหน่อยช่วยดึงเรือหน่อย ช่วยดึงเรือหน่อยช่วยดึงเรือหน่อย
แจ็คแฟนฉันเนี่ย
ช่วยดึงเรือหน่อยช่วยดึงเรือหน่อย โอ้ โห โอ้ ย โอ้
น้ำ
ขึ้นเลยขึ้นเลยล็อกก่อนล็อกเรือก่อนล็อกท้ายก่อนล็อกท้ายเรือก่อนเอาท้ายเรือเข้าไปก่อนเดินหน้าหน่อยได้ป่ะ เอาหน้าโค้ดแผมเอาหน้าโค้ดแผม
ต้นน้ำถือปืนไป
เดี๋ยวแกะซองมัดตรงตลาด
เดี๋ยวซองเดี๋ยวไปที่หลัง
นี่อะไรเนี่ย ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวลงล็อกเรือก่อนล็อกเรือเดี๋ยวล็อกเรือไว้เดี๋ยวไปด้วยกันเอาตายแล้วยังไงน่ะยังไงน่ะ
ไปลูกไป
โอ้ตายแล้ว
อะไร
เปล่าทิ้งไม้ ล็อกเรือไว้เดี๋ยวลงไปด้วยกันล็อกเรือไว้